สองคนนี้จริงๆก็สนิทกันไปรู้จักได้ยังไงลูก
หล่อนชอบฉันค่ะหล่อนชอบฉันค่ะ
เคยไหมแบบพูดกันเองแล้วไม่เข้าใจกันเอง
งงค่ะนั่งอยู่แบบยวนยะเหล่มากเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ อ๋อยวนยะเหล่โหยากมากเลยอ่ะ
แล้วใน9 ปีเนี้ยมันมีวิธีไหนที่มันจะแบบรักษากันไว้
เวลานอนเราก็จะกอดกันก่ายกันอะไรเงี้ยปกติทุกวัน
เล่าหรืออวด
อวดอวดอวด
ปวด ต้องเรียนรู้
อยากมีบ้างอยากมีบ้างอะ
ต้องเรียนรู้ ไม่ใช่มีคนมาแค่มาจีบอย่างเดียวเขาบอกมีงานทานข้าว
โอ้ได้เป็นแสนนะเรียกไปว่าแบบ200,000ได้ไหมขอเอาผู้จัดการไปด้วย
เออ เออ
ถ้ากล้าจ้างตัวกล้าไปถ้ากล้าจ้างตัวกล้าไป
เออหนูก็มีแฟนหนูจ้างเป็นรถข้าวค่ะเป็นรถข้าวค่ะ
พวกกินเยอะเหรอ
ใช่โอ้โหผู้ชายหิวอะค่ะก็กินเยอะ
อยากรู้วิธีการดู vlog week ที่แท้จริงต้องดูยังไง
คือการดูวิธีถูกต้องมันมีนะคะวิธีถูกต้องคือ ทุกคนคะวันนี้พาโยชิมาเดินเล่นนะคะ โยชิ Vlog Week
นอยอ่ะแกบอกอีกแล้วอ่ะ
มาแล้วแกไปไหนมาเนี่ย
เลื่อยเปื่อยแกพาฉันมาที่ไหนเนี่ย
ใช่ เป็นแบบเหมือนคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยแก
เห็นฉันปะ
เห็นนี่ไงฉันดูอยู่โยช
เฮ้
ิ
ยแกเก่งอ่ะอุ้ยนี่สวย
เอา เออแกแต่งหน้าน่ารักมากวันเนี้ย
อย่าซูมค่ะ
เป็นไว
กระจกกระจกกระจก
ไหนเออสวยจริง
นี่ ไม่
นี่
ดูหน่อย
นี่ไงนี่ไงเออโยชิน่ารักมากนี่แกสวยมากเลยอ่ะในเนี้ย
ดูดีๆแก
จริง น่ารักมากมีแฟนฉันเนี่ย
ยังไม่มีเลย
เอาดีๆโยชิ โอ้ย
อันนี้ลง Netflix ปะ
อุ้ย เฮียนี้สวัสดีค่ะ vlog week นอยอ่ะ
น้อยอ่ะไม่มีอะไรน้อยอ่ะอย่ามา .com นะ คุณผู้ชมอยู่ในรายการปากต่อปากนะคะรายการที่จะชวนเหล่าซุปตาดารามานั่งคุยนั่งเมาส์กันเรื่องชีวิตส่วนตัวของเขาเขาอยากทำอะไรชีวิตก็เป็นยังไงต้องบอกอย่างนี้ว่าแขกรับเชิญของเรานะคะจริงๆต้องมาสองท่านนะคะแต่อันนี้เอาท่านแรกก่อนละกันเดี๋ยวเราต้องค่อยๆเขาทยอยมาเขาเป็นดาราเป็นอินฟูเป็นนางแบบเป็นคนที่แบบอยู่กับวลีคำว่าแบบโยชิมาทำไม <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาทำไม
มาถ่ายรายการคุณแม่ไงคะ
<laughs> คำนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงโยชิมาทำไมเนี่ย
มันเกิดขึ้นตอนปีใหม่ปีที่แล้วค่ะไปเที่ยวตอนนั้นไปที่เชียงใหม่
อืม
แล้วเราก็วันเขาดาวแล้วก็แต่งตัวแบบจัดเต็มเลย
อืม เออ
ผมลอนสวูติด hair ปึ้ง เอาให้ห้องเลย
เออ
แล้วก็แบบอุ๊ยอยากจะไปแวะเจอพี่ๆที่หวีซี
เออ อ่า
วันนั้นก็เลยแบบเดินเข้าไปเลยปึ้ง
เป็นยังไง
พี่ๆเขาก็สนุกอยู่แล้วหันมา เอ้าโยมา โยมาทำไมอ่ะออกไปกลับไปแล้วทุกคนก็แบบประสานเสียงกลับไปกลับไปอย่าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแซวๆกันในกลุ่ม
มันเป็นวันแรกที่เราโดนประโยคนี้ล่าสุดคือเขาบอกว่าหนูนี่เป็นแบบสายปาร์ตี้เริ่มเที่ยวฉ่ำมากตอนนี้
แต่ตอนนี้เริ่มเบาลงแล้วเพราะว่าปวดหลังปวดขาพอเราเต้นเยอะๆเนี่ยเส้นเอ็นเราก็เริ่มจะไม่ค่อยดีเริ่มเสื่อมหรือว่าแต่ก่อนเราเมาเราตื่นมาเราก็ไม่แฮงสามารถทำงานได้เลยอย่างเงี้ยค่ะแต่พอยิ่งแบบโตขึ้นเรารู้สึกอุ้ยทำไมแบบช่วงนี้มันแฮงนานจังเพราะว่าทำงานหนักด้วยเที่ยวด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยนานๆทีอาจจะไม่ได้บ่อยเท่าเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
แต่ว่าทุก vlog ก็มีหนูทุกอันนะ
อะไรนะคะอะไรนะคะเขาชวนแล้วก็ไป
อ๋อมันเป็นสังคม
ใช่เข้าสังคมบ้าง
ถ้าเมาแล้วเราไปสายไหนบางคนเขาเป็นร้องไห้ หัวเราะสนุกเกินจอยเวอร์
ร้องไห้มี หัวเราะมีจอยเวอร์มี
ร้องไห้นี่มันเพื่อนเล่าไหมว่าเราจะวนอยู่กับเรื่องอะไร
วนอยู่กับแฟนเก่า มันคิดถึงคือ
มันไม่
ไหนคะอยากเจอ
แล้วมีอะไรอีกถ้าตอนเมาอภินิหารที่เราสร้างไว้
มีอะไรอีกอ่ะมีเต้นเต้นก็มีหลายเบอร์
ตีลังกามีไหม
คือถ้าตีลังกามีจะมีแบบว่าช่วงไปอยู่อีสาน ที่พี่ชอบพาไปดูหมอลำ
แบบเต้นคลุกฝุ่นไปเลย
ใช่
อะไรอย่างงี้
แต่ไม่มีฟุตนะคะไม่ต้องไปหาฟุตไม่มีให้ดูเพราะว่า
<laughs> คีปค่ะ
สืบแล้วว่าโอเคก็ไม่มีฉันเต็มที่ได้
เต้นขึ้นไปเต้นบนโต๊ะมีไหม
มีขึ้นไปแบบแขวนบนกรงเลย
อ้วก
มีหนูจะไม่อ้วกตามที่แบบต่างๆเช่นต้นไม้อะไรเงี้ยจะไปอ้วกในห้องน้ำหรือไม่ก็ไปอ้วกบนรถ
หนีไปเลยหนีไปเล่ยเพราะรู้ว่าเราต้องถูกจับภาพแน่
ใช ใช่แล้วก็ต้องดูแล้ว
น่ากลัวอยู่นะแก๊งเนี้ยเพราะว่าแบบใครไม่รอดสักคนไม่มีใครรอดสักคน
ใช ใช่เราต้องคีบไว้ แต่หนูไม่เคยห้ามตัวเองเลยนะแล้วตื่นมาจะ react กับตัวเองว่า เฮ้ยเราทำอะไรลงไปวะ หนูจะเครียด
ยังดีที่จำได้พี่จำไม่ได้กลับบ้านเรา เมื่อวานกูไปไหนนะ
มันมีเหตุการณ์ที่หนูจำไม่ได้ด้วย พี่จะบอกอีโยมึงอย่างงู้นทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยจริงเหรอนี่กูไม่รู้เรื่องเลย
แต่ก็ถือว่าเราจำไม่ได้ก็ผ่านไปปล่อยผ่านไปถ้าในแก๊งฮิวหวีสนิทกับใครที่สุด
ผ่านไป จริงๆถ้าตอนนี้นะคะไปไหนมาไหนก็จะอาจจะเป็นพี่นัทเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากไป
ต่างประเทศอ๋อไปประเทศอะไรมา
ต่างประเทศด้วยกัน ไป อเมริกา
อ๋อก็มีการทำ vlog ด้วยกันแต่กับ the gang เนี่ยคือส่วนใหญ่จะเป็นปาร์ตี้
ใช่ปาร์ตี้แบบรวมๆพี่ๆแก๊งฮิวหวี
A few minutes later.
ฟลุ๊คสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
เข้าหลังบ้านสุดๆหลังบ้านสุดๆสองคนนี้จริงๆก็สนิทกัน
หลังบ้านแล้ว
ใช่ค่ะสนิทปะ
ไปรู้จักได้ยังไงมาก
มากสนิทมาก
ไปรู้จักได้ยังไงลูก
คนชอบบอกว่าหน้าเหมือนกันก็เลยไปว่าสนิทกันไปเลย
หล่อนชอบฉันค่ะหล่อนชอบฉันค่ะ
เขา เขาบอกว่าหนูฟลุ๊คกับมันคือชอบหลงไหลได้ปลื้มมากใครชอบก่อน
เอาจริงหนูชนะมัน หนูมาก่อนมันคือต้องบอกว่าใน10 ปีที่แล้วอะก็ต้องบอกว่าโยชิคือแบบชายแท้ก็ต้องชอบทุกคนอะอะไรอีกหนูตั้งเป็นรูปโปรเลย รูปปก Facebook เลยว่าจะเป็นแฟนคนนี้
เป็นสเปคเลย
ถูก
แฮชแท็กโยฟลุ๊คนะ
แล้วมันมายังไงคือมันมาหรือแบบเขาไม่เห็นว่าเธอชอบฉันก็เลยตามดูบ้าง
ไม่มันชอบจริงๆซึ่งเราก็ชอบด้วยหมายถึงว่าชอบให้เขาว่าชอบกันด้วยเขินอะ
แล้วหนูไม่หึงหรอหนูหึงไหม
หนูชอบสาววายหนูเป็นสาววายหนูก็ชอบ
ชอบให้เขามาชอบกันด้วย
ใช่คือต้องบอกว่ามันเนี่ยอยู่กับหนูมาแบบปีนี้ปีที่9ก็จะเจออะไรแต่แบบแข็งแข็งกระด้างอกสามศอกแต่โยชิตัวเท่านี้ ชอบมีความแบบตัวเล็กน่ารักมันก็ชอบ
เหมือนเป็นน้องเล็กอย่างนี้พอเห็นเขาแบบปลื้มกันเราก็
ชอบด้วยกรีดด้วยแอบถ่ายรูป
แย่เลย
อะไรนะใช้คำว่าอะไรนะ
แย่เลยเขาแย่
ไม่ดีเลย
หยอกเขาหยอก
หยอก
หยอกดีกว่าหยอกแล้วจริงๆแล้วพอมาเจอตัวจริงหลังจากที่เราบอกว่าเราเอารูปเขาขึ้นโปรใช่ป่ะครั้งแรกที่เราเจอเขาเลยเรารู้สึกยังไง
โอ้สวยชิบสวยชิบเลยอะแต่เราไอ้นี่เราไงเราไอ้นี่ละเปลี่ยนตัวเองละจะแบบไม่ได้เป็นอะไรแล้ว ต้องสวยแบบนี้ต้องสวยแบบนี้ต้องสวยแบบนี้
มันเป็นความฝัน
ใช่ฉันต้องสวยแบบนี้
แล้วพอเรารู้ว่าแบบอ่ะเขาชอบเรา
เราไม่รู้ว่าเขาชอบเราตอนนั้น
เพิ่งมารู้ไม่นานนี้ปะ
ใช่เพิ่งบอกว่าเนี่ยฉันเคยตั้งรูปเธอเป็นหน้าปก Facebook ด้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเปิดให้ดู
เชื่อไหมพี่ขอพูดได้ป่ะแก๊งพี่อะที่แบบว่าทอมนู่นนี่ที่แบบคุยกันอะมีคนแบบพูดกันว่าแบบอยากจะจีบเยอะมากนะแต่ทุกคนก็พูดว่าแต่เขาไม่น่าชอบนะเขาน่าจะชายอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อันนี้จริงๆหนูได้หมด
ได้หมดจริงปะครับได้หมดจริงปะครับ
คือหนูเคยคุยกับทอมเคยคุยกับทานด้วยนะทานที่เขาแบบว่า take ฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เคยคุยเปิดใจคุยเหมือนกัน
เพราะจริงๆเรารู้สึกนะคือผู้หญิงแล้วอะคือผู้หญิงเลยที่แบบเรามอง
ขอบคุณค่ะ
หนูด้วยคือเราคือพี่มองข้ามไปแล้วอะเพราะว่าในนับปัจจุบันเนี้ยพี่ว่ามันคือการพูดการคุยการวางตัวมันเป็นมันอีกแบบหนึ่งไปแล้วเราเลยมองข้ามเรื่องเพศเรื่องอะไรไปหมดเลยฟลุ๊คเนี่ยถ่าย vlog แบบเขาเรียกว่าบางคนก็คือ vlog แบบ1วัน1วันกับฉัน
ค่ะ
นี่1อาทิตย์กับฉันไปเลยมันเพราะอะไรอะ
แล้วเป็น1อาทิตย์ที่แบบ7ชั่วโมงนะคะคลิปจริงๆอ่ะคือหนูแค่รู้สึกว่าเหมือนคนติดตามเราจะเห็นแค่ในมุมเราใน IG แบบอุ๊ยเราสวยแค่ไหนเนาะใน IG เราสวยมากๆเลยอ่ะใครจะไปรู้ว่าตอนตื่นเราหล่อแค่ไหนก่อนแต่งหน้าเราหล่อขนาดไหนคิดว่าคนน่าจะอยากเห็นอะไรเงี้ยแบบ7วันเราทำอะไรบ้างตั้งแต่ตื่นยันนอนอะไรเงี้ยก็เลยลองทำดูค่ะก็สนุกดี
คนตัดนี่ได้เงินเท่าไหร่
ของเราค่าตัดประมาณ 38,000 ค่ะต่อคลิป
Vlog Week เนี่ยก็คือเราจะลงอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งเหรอ
เดือนละครั้ง
on สดก็คือ3ชั่วโมงไปเลย
ใช่ประมาณ3ชั่วโมงครึ่ง3ชั่วโมงกว่า
โหดมากจริง
แต่คลิปจริงๆอ่ะคือ 7-8 ชั่วโมงนะคะซึ่งคนบอกว่าไม่ต้องตัดก็ได้ค่ะเอาฟุตรวมกันแล้วลงให้หนูเลย
เพราะเขาอยากดูจริงๆ
ใช่อยากดูเต็มๆอะไรอย่างเงี้ย
โยชิเคยเห็นเขาตอนถ่ายไหม
เคยโดนค่ะคลิปล่าสุด
โยชิเราแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปแป๊บนึง สักพักโยชิ vlog week
อยู่กันนะ2 ชั่วโมงค่ะคุยกันเรื่อยเปื่อยเลยค่ะแต่ละมือ
แล้วหนู brief คนตัดยังไงอะ
อ๋อจริง
เพราะว่าเขาไม่มีทางรู้ว่าใน7 ชั่วโมงนี้กูจะเจออะไรบ้างนึกออกไหม
ใช่ นั่นคือโจทย์เขาเลยคือจริงๆคนตัดกันมากันแบบ8 ปีแล้วค่ะเป็นน้องที่ตัดกันประจำเลยเพราะฉะนั้นหนูก็โยนฟุตไปอย่างเดียวก็แค่บอกว่าหนูจัดการเลยนะคะจบแค่นี้
เขาเข้าใจเรา
ใช่เขาอยู่ถึง
เขาก็ไล่ดูเนาะ
ใช่
8
7
ไหม
ปีเขาก็ต้องนั่งดูฟุตทั้ง7
ชั่วโมง
ชั่วโมงก่อนจะเหลือนั้นนะเขาดูมาหมดแล้ว
บอกเขาจะดูจบแล้วก็เขาจะ
ใช่
แปลออกมาว่าพูดอะไรเพราะด้วยความเราพูดเร็วด้วย
ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่แล้วก็เป็นผู้ชายอีกถ้าก็เลยพูดภาษาอื่นอีกก็จะต้องไปแปลรอบสองอีกรอบนึง แปลไทยเป็นอีกภาษาหนึ่งอีก
แล้วแบบแก๊งเนี้ยชอบมีคำศัพท์อะไรที่ใหม่อ่ะที่ใหม่จนกูแบบฮะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันแปลว่าอะไรวะ
เออ เออ เออใช่
เป็นคำเฉพาะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้แก๊งเนี้ยถ่ายกันตลอดอยู่แล้วถ่ายบ่อยอยู่แล้วฟลุ๊คกับนัทนิสาใครถ่ายบ่อยกว่ากัน
พี่นัทอะถ่ายบ่อยกว่าแต่ถ้าถ่ายนานกว่าอาจจะเป็นหนู
ใช่
แล้วชอบมากเวลาไปต่างประเทศอ่ะขนชุดกันไปกูนึกนะกระเป๋ามึงเอาไปกี่ใบอ่ะ
อืม
แล้วล่าสุดเชียงใหม่ยังไง
ชุดแบบ
เชียงใหม่ 60 โลรองเท้า12
นะแม่
คู่ค่ะเชียงใหม่แต่ไปแค่4 วัน5 วันนะคะ เพราะเราเผื่อแบบวันหนึ่งเราเปลี่ยน2 ชุดอะไรอย่างเงี้ยอ้าวก็ต้องมีก็ต้องมี
นี่แค่เชียงใหม่นะ
ทำถึงนะคุณแม่
นี่แหละนี่แหละ
แต่ฟลุ๊คเนี่ยจะมีคำติดปากอย่างโยชิกับพี่ถามไปแล้วว่าโยชิมาทำไมใช่ไหมเป็นวลีของเขาฟ
ค่ะ ค่ะ
ลุ๊คเนี่ยมีคำหนึ่งคือคำว่า
กลับไปได้เลยกลับไปได้เลย
อะ
ไม่ใช่
นอยอ่ะ
อ๋อ
น้อยอ่ะ
นอยอ่ะมันมาจากอะไร
น้อยคือจริงๆแล้วอะมันมาจากพี่เอแคร์ก่อนก็คุยเล่นกันปกติแล้วมันฮิตมากนะในกลุ่มพวกเรา
อืม อืม อืม
แล้วพอหนูมาทำ vlog week อะค่ะทุกคนก็จะพูดใน vlog แบบปกติแล้วว่านอยอะนอยอะอะไรเงี้ยพอมันอยู่ใน
อืม
vlog week มัน3 ชั่วโมงกว่า
อืม
คนดูจบคนก็จะได้ยินคำนั้น3 ชั่วโมงกว่า
เออ
มันก็เลยอยู่ในหัวทุกคนไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันมาจากพี่เอแคร์
อืม แล้วมันแปลว่าอะไรจริงๆแล้ว
จริงๆอะถ้านอยจริงๆแล้วก็คือแบบอาจจะแบบนอยจริงๆแต่ถ้านอยอ่ะเนี่ยคือหมายถึงว่าแบบว่าไม่มีอะไรจะพูดอะ
อ่า
เอลชีกินอะไรหิวปะ
น้อยอ่ะ
นอยอ่ะแค่นั้นเองไม่มีอะไรก็นอยอ่ะ
กินอะไรดีอ่ะ
เฉยๆใช
แต่พี่เอแคเขาชอบ คิดคำแบบอุอุ
่
เออ
อุอะไร
อะไรเงี้ยอุ
อูนี่คืออะไร
อุบาท
อุบะ
อุคืออุบาท
อุมาก
เออ
ล่าสุดคือคำว่าโฮงก่อนเขาเนี่ยคือว่าโฮงเนี่ยแปลว่าสวยมากอุ้ยผมใหญ่แบบทำซาร่าใช้คำว่าโฮงแต่ปัจจุบันแล้วโฮงแปลว่าหน้าเหมือนหมา
อะไรวะ คือเปลี่ยนไปแบบ
อ้าว
ใช่
ชั่วครู่
ถ้าใคร
เมื่อ
แล้วเมื่อกี้
ชมเรา
กี้จะบอกว่าแต่งผมโฮงมาก
เขาเพิ่งเล่าว่าอะไรว่าฉันแต่ง
ผมลอนสวูติดแฮร์ปึ้งเอาให้โฮงโฮงโฮงเลย
เออ เออ
ตอนนี้ถ้าใครชมว่าโฮงก็ต้องระวังไอ้ถามว่าห้องไหนก่อนต้องถามเลยห้องไหนคะถ้าห้องแบบสวยก็แล้วไปถ้าห้องเหมือนหมาคือจบ
เออ เออ เออ
แล้วอีกคำหนึ่งอะหงอะหงคืออะไรอะ
หงคือมาจากพี่เมย่าคือเหมือนแบบมันเป็นการแบบต้องแต่งตัวแข่งกันแล้วมันเขาก็โพสในเฟซว่าคอยดูนะวันนี้จะเอาให้หงเลยแต่กลายเป็นว่าคือหงแบบว่าไปล้อเลียนว่าหน้าแบบไม่สวยคือหงสุริโยไทย
เออเออ
ไปกันอีกเรื่องนึงไปอีก
เออเคยไหมแบบพูดกันเองแล้วไม่เข้าใจกันเอง
งงค่ะมันนั่งอยู่แบบยวนยะเหล่มากเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เออ
คือคนเดินผ่านเมื่อกี้มีกลิ่นตัวแรงมากแบบมันยวนแล้วอะมันแบบมันเหม็นอะ
มันยมเหมือน feel มันยมไหม
เออมันเหม็นแล้วอ๋อยวนยะเหล่โหยากมากเลยอะ
คนหนึ่งมีแฟนแล้วอันนี้ตัดไปก่อนเลยนะ คนเนี้ยไม่มี
อ้าว
ค่ะ
มีการแบบช่วยสกรีนไหมแบบเอ้ยมันต้องมีได้แล้วนะ เพื่อนเพื่อนมีมาช่วยไหม
คือเจอทุกรอบเชียร์ตลอดอยากให้มีแฟนเพราะแบบ
เออ
คือสวยขนาดนี้อะ
มาแล้วมา
เออ
อยากแบบอยากให้เออได้เปิดเส้นมาตบตบ
เปิดเส้น เปิดเส้นเลย
เอ้ยปักหนึ่งที
เออเออ
คืออยากให้มีแฟนจริงๆเพราะแบบคือโยชิโสดมานานด้วยแล้วคือแบบมันสะพรั่งแล้วว่ามันเป็นจุดที่แบบควรจะมีแบบหนุ่มข้างกายแล้วอะไรอย่างงี้ก็จะเชียร์ตลอดว่าเปิดใจได้แล้วเปิดใจได้แล้ว
อืม อืม เออ หรือว่าเขาเลือกเยอะไหม
อาจจะมี
เออ
ก็จะมี
สเปคเพื่อนเป็นยังไง
สูงเนี่ยต้องสูงแน่ๆเพราะว่าโยชิเป็นคนสูง
เออ สูงมาก
เราก็อยากได้คนที่สูงกว่าเนาะ
อืม
ขาวถ้าเออ
เข้มก็ได
เอ้อ
ตี
ทำไมมันเริ่มไม่ติดแล้ว
เออโห10 ข้ออะ
แต่ก่อนต้องพิมพ์นิยมใช่ค่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้ติดลบมาเลย
ต้องตีขาว
เออ
ติดลบมาได้เลยอ่ะ
ตอนนี้
เออ
ไม่ต้องนี่แล้วอ่ะ
แบบหล่อคมเข้มไทยบ้านอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบอุ๊ย
เออ ก็โอเคนะ
โอเค
ได้หมดแล้วนะตอนนี้
เออ อะไรอีกอะไรอีก
คุยรู้เรื่อง เพราะหนูเป็นคนคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
แต่หนูก็แต่แก๊งหนูก็คุยไม่รู้เรื่องนะ
ไม่รู้เรื่อง
อีกอย่างหนึ่งแก๊งนี้ต้องมีคือต้องเข้ากับเพื่อนเราได้
ใช
ถูกอันนี้คือ
อัน่นี้คือ number
อ่ะ
สำคัญ
one
โหอันนี้สำคัญสุดๆ
มาก
เออ
แฟนเพื่อนใหม่เข้ามาเราก็จะแบบสกรีนประมาณหนึ่งละ .com ไหม .com ไหมอะไรไหม
อ่ะ .com แปลว่า
เสลอ
สเลอ
เหรอ
แต่เราก็ไม่ได้ไปบอกนะว่าเออคนนี้ .com แต่เราก็จะคุยกันเองว่าเอ้ยแฟนใหม่ .com ไหมอะไรอย่างนี้
ทำไมถึงใช้คำว่า .com อ่ะมันเกิดจากอะไรอ่ะ
คือถ้าเสลออาจจะแรงไปพอมีคำว่า .com เข้ามาจะดูน่ารักขึ้นเพราะว่า .com อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันจะแปลว่าเหมือนแบบ
ใช่เราก็จะสกรีนกันว่าอุ้ย
มันเอิ่มไหมมันดูอ่อมไหมใช่ไหม
ใช่คนนี้แบบผลประโยชน์หรือเปล่าหรือมารักเพื่อนเราจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ไปบอกเขานะเราก็จะคุยกันเองว่าวิ
อืม อ่ะ
.com ไหมหรือว่าแบบอะไรอย่างนี้
อืม อืมเขาบอกว่าหนูเคยโหลดแอปหาคู่
เอายังไงโยชิ
ใช่ค่ะตอนนั้นก็คือเหมือนเขาจ้างให้เล่นแบบจ้างให้โปรโมทอะไรอย่างนี้
เออ เออ
<laughs>
แล้วเราก็อุ๊ยไหนๆก็จ้างแล้วก็เล่นด้วยดีกว่าก็แบบ
ก็เล่นเลยเออ
ปัดซ้ายปัดขวาปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็คุยกันค่ะแต่ก็รู้สึกว่า
ก็เอ้ย
มันก็ไปต่อไม่ได้
อืม
เราก็ไม่ได้อินมากขนาดนั้นด้วยก็เลยเลิกเล่นไป
อืมเพราะด้วยความที่แบบว่าแบบไม่ได้เจอกันมันคุยผ่านแอปถูกไหมเออให้ฟลุ๊คสอนมัดใจชายเพราะว่าคู่เขา9
ใช่ค่ะใช่
ปี
ต้องทำยังไงอะคะพี่ภู
คือจริงๆหนูไม่มีใครรับเลยหนูเหมือนเราคบกันแบบเพื่อนนะคะหมายถึงว่า
อืม
เราไม่มีแบบอะไรพิเศษกว่ากันเลยตั้งแต่แรกจนปัจจุบันนั้นมันก็ยังเหมือนเดิมตั้งแต่ปีแรกเลยเขาไม่เคยไปส่งหนูเลยทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยไปส่งหนูเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้คือเราชมเขาใช่ไหมว่าเขาสม่ำเสมอใช่ป่ะเออ
ชมค่ะสม่ำเสมอทุกอย่างเหมือนเดิม
แล้วใน9 ปีเนี้ยมันพอมันไม่หวานอ่ะมันมีวิธีไหนที่มันจะแบบรักษากันไว้
คือเหมือนหนูสองคนจะไม่ได้เสพเรื่องว่าหวานไม่หวานด้วยเพราะว่าเหมือนโอเคเราจะแค่คือปกติเลยต่างคนต่างอยู่หนูอยู่ชั้นหนึ่งมันอยู่ชั้นสอง
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือก็แค่มาทำผมให้แต่งตัวให้อะไรอย่างงี้แต่เวลานอนเราก็จะกอดกันก่ายกันอะไรอย่างเงี้ยปกติทุกวัน
อืม
เล่าหรืออวด
อวดอวดอวด
อวด ต้องเรียนรู้
อยากมีบ้างอยากมีบ้าง
ต้องเรียนรู้
เฮ้ย
มีไปดูดวงไหมว่าแบบฉันจะมีเมื่อไหร่
ล่าสุดหนูไปดูดวงมา ปกติเป็นคนไม่ดูดวงเลยค่ะแล้วทีเนี้ยก็แบบไปแต่งหน้า เราพี่ช่างแต่งหน้าบอกอุ๊ยคนนี้ดูแม่นมากเขาเป็นดูแบบญาณทิพย์อะไรเงี้ย
เออ
ทักมาก็คือเริ่มต้นไม่แม่นละ หนูเป็นลูกหลายคนจริงไหมลูก
อ่ะ
ไม่ค่ะหนูร้อยเอ็ดแท้เลย100% คนอีสาน
เออจบ
กูชอบนะจังหวะที่หักหานเขาเลยอ่ะแบบไม่ใช่ค่ะเนี้ย
เชื่อป่ะว่าทุกอย่างไม่เชื่อหมดเลยยกเว้นความรักเขาให้ไปแก้เดี๋ยวลองไปทำดูซิคือเขาบอกอันนี้ก็แบบเขาบอกว่าหนูอะเป็นลูกหลานพญานาค
เอ้ย วาย
แล้วมาเกิดแล้วคนที่เป็นพญานาคอะไม่ได้มาเก
เขาจะผิดหวังเรื่อิงความรัก
ดแล้วเขาเลยแบบว่าไม่อยากให้เราอะมีแฟน
ว้า
เราต้องไปขอเขาเพื่อที่จะให้เราอะมีแฟน
นั่น
แล้วเราไปทำยัง
ยังแต่คิดว่าจะไปทำแต่ตั้งแต่ต้นจนจบไม่ตรงเลยนะคะ
เออจะทำแต่กัน
แต่มา topic ความรักอะ
เออ
ขอไปทำหน่อย
เออ
เออ
ละกันเผื่อจะได้
เออเออ
ต่อให้ทักผิดจะถูกไปขอทำก่อนเรื่องนี้
ขอทำก่อน
เออ
เออ
ปีนี้บอกกับผู้จัดการว่าคือถ้ามันไม่มีอ่ะก็จะไม่หาแล้วนะอยู่กับ
หุย
เพื่อนๆไป
เพื่อนๆดีกว่า
ถ้าชีวิตนี้ไม่มีเลยโอเคไหม
ไม่โอเค ไม่โอเค
อ้าว
ก็จะโอเคได้ไงก็เมื่อกี้ไปดูดวงไม่พูดไม่ตรงเลยแต่สุดท้ายจะทำ
เออ เออ
ไม่แต่คนน่ะเขาอาจจะคิดว่าหนูมีแฟนอยู่แล้วเพราะหนูติดสวยตลอดเวลาคือมันสวยอะ
เออ
แกฉันติดสวยปะ
เขาไม่ได้ติดสวยแต่สวยติดเขาอันเนี้ยเออต้องดูอย่างนี้แล้วเขาพูดในช่องหรืออะไรสักอย่างว่าเนี่ยจริงๆแล้วว่าสามารถเดินเข้ามาคุยได้เลยนะแบบถามหน่อย
เออ เออ เออ
ใครจะกล้าเดินเข้ามาคุยสวยขนาดนี้ต้องมีความกล้าแค่ไหนหมายถึงว่าผู้ชายคนนั้นแบบอุ๊ยจะเข้าไปทักโยชิเจอโยชิสวัสดีค่ะอุ๊ยไม่กล้าหรอกนะคะ
เออ ใช่เขาต้องกลัวว่าเขาจะ .com หรือเปล่านี่เป็นไง
อ่ะถูก
ถูกปะ
ถูกอันนี้ถูกเลยค่ะ
แบบกูจะ .com ไหมกูจะเดินเข้าไปยังไงมาดกูต้องแบบขนาดไหนวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนจะจีบหนูเขาต้องทำไง
ใช่ ใช่ ถูก เออ
คือจริงๆก็ทักปกติได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราถูกใจปุ๊บเราก็จะกิ๊กกิ๊กเอง
มากับใคร
มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกจะถูกใจไหม
อ๋อ ด้วยเออเป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่มีคนมาแค่มาจีบอย่างเดียวเขาบอกมีงานทานข้าว
โอ้ได้เป็นแสนนะเรียกไปว่าแบบ200,000ได้ไหม
เออ
ขอเอาผู้จัดการไปด้วย
เออเออ
ถ้ากล้าจ้างกลัวกล้าไปถ้ากล้าจ้างกลัวกล้าไป
เออ เออหนูก็มีแฟนหนูจ้างเป็นรถข้าวค่ะเป็นรถข้าวค่ะ
มึงกินเยอะเหรอ
ใช่โอ้โหผู้ชายหิวอะค่ะก็กินเยอะ
เท่ากับว่าผู้จัดการส่วนตัวของฟลุ๊คก็คือมันเรียกอย่างนี้ได้ไหม
ทุกอย่างเลยค่ะใช่ใช่ทุกอย่างเลย
เขารับงานให้หมดมีงานไหนที่แบบเขารับมาแล้วแบบกูไม่อยากทำ
คือส่วนใหญ่ที่เป็นงานที่แบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเข้ากับเราก็ไม่อยากให้เราทำอะไรเงี้ยแต่เราอยากทำเช่นลูกค้าเครื่องสำอางเงี้ยคุณฟลุ๊คคะขอลุคหวานๆเลยนะอะไรเงี้ยมันเขาก็ต้องทำผมน่ารักน่ารักมึงกล้าหลับได้ไงอ่ะมึงไม่ดูไหล่เลยเหรออะไรเงี้ยรับทำไมอะไรเงี้ย
เออ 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 เออ
คือเรา ไหล่กว้างไงไม่โกรธค่ะไม่โกรธเป็นเรื่องจริงไงเราไหล่กว้างเรื่องจริง
เคยโกรธกันไหม หรอ ไม่แล้วหนูเคยโกรธไหมเวลาด่ากันอย่างเงี้ยเคยปะ
มันก็แซวมันรักหนูมันก็เลยแซว ไอ้ไหล่กว้าง
นี่กูชอบอย่างนี้แหละกูไอ้ไหล่กว้าง
ไอ้ไหล่กว้างอะ
ไอ้เต้าไอ้ไหล่กว้างเขาไม่ได้ว่าหรอกเขาเอ็นดูเขาเอ็นดูแก๊งเนี้ยเวลาลงรูปอ่ะมันสวยแบบ
ใช่ เขาเอ็นดู
สวยเวอร์หลายคนถามว่าพี่แอปอะไรบอกบุญที
App Store App Store ค่ะ
แอปเดียวจบ
แอปเดียวจบเลย App Store
มีทุกแอป
ใช่
จะใช้อะไรก็ได้
ใช่
ผ่านประมาณกี่อัน
โยไม่น่าแต่ง
แต่งนี่แต่งค่ะ ประมาณ2
อ่ะมากสุด2
2
ฟลุ๊คอะ
4มีแบบภาพรวมหนึ่งบีบ
ปรับแสงหน่อย
แสงหนึ่งแล้วก็แบบลง IG อะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณสัก3-4แอปประมาณนี้แต่ต้องบอกว่าตัวจริงสวยมากๆนะคะแต่ว่าถ่ายรูปมาแล้วกล้องมันเก็บความสวยไม่หมดเราแค่มาแต่งให้เหมือนตัวจริง
ถ้าบีบนี่บีบอะไรบ้าง
เนี่ยบีบหุ่นค่ะ
เฮ้ยแต่หุ่นหนูดีอยู่แล้วนะ
ต้องยืนแล้วมั้ง
คือในรูปอ่ะมันไม่รู้ว่าตัวจริงดีไม่ดีแต่ว่าอยากเอววัน4นิ้วไม่เกิน5อะไรเงี้ยเราก็จะบีบให้มันสักแบบ4 ครึ่ง 4 หนึ่งอะไรเงี้ย
มีอย่างหนึ่งที่แบบโยชิดูแบบต่างจากคนอื่นคืออ่ะสวยนะทุกสวยเนี่ยสวยเกินเพื่อนเกินเพื่อนแต่เขาบอกว่าโยชิขี้เผือก
ขี้อะไร
จริงเหรอโยชิ
เรื่องอะไรอ่ะ
คือจริงๆ หนูคิดว่าทุกคนอาจจะมีในตัวเหมือนกัน หนูก็ยอมรับว่าหนู
อยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ของคนอื่นอย่างเงี้ยเหรอ
คือก็เป็นอัปเดตชีวิต
ก็เราไม่ได้คิดอะไรเยอะก็แค่คนที่เราคุยถึงก็กอไก่ของเราคู่ครบ
คนนี้เป็นยังไงนะ
ทานข้าวถ้าไม่เมาคนก็คือโต๊ะกินข้าวเงียบ
ใช่
มันต้องมีนิดนึง
มีการเมา
มันต้องมีจั่วว่าอ่ะมึงมีเรื่องอะไร
ไม่รู้
อรรถรส
นั้นท้องนะรู้แต่ไม่รู้
จริงหรอท้องกี่เดือนแล้วอะไรเงี้ยมันต้องลง detail รายละเอียดก็อยากจะรู้อัปเดต
สองคนนี้มีอะไรให้ติดตามบ้างตอนนี้ถ้าเกิดแบบคนอยากจะติดตาม
ของหนูก็ทำคอนเทนต์ค่ะลงโซเชียลส่วนมากก็จะ
ค่ะ
TikTok Reel อะไรเงี้ยก็เข้าไปติดตามได้
โยชิมีฟิลเตอร์ของตัวเองใน TikTok ไหม
ส่วนมากจะปรับใน CapCut เลยค่ะ ปรับความ
เนียนหน่อยมันก็ต้องมีแหละคนเรามันจะมาต้นล้นหาแล้วกูจะใช้แอปทำไม
ใช่
กูจ่ายค่าแอปไปแล้วค่ะกูต้องใช้
แพงด้วยนะคะค่าแอปต่อเดือนเนี่ย
แอปพลิเคชัน
300 400
หักช่ำเลยอ่ะต่อเดือน
เป็นพันกว่าเลิศ
ผมก็ YouTube ค่ะแล้วก็ IG ฟลุ๊คกะล่อนนี่แหละ
Vlog Week นี่ลงทุกวันไหนคะ
Vlog Week หนูจะลงประมาณช่วงกลางเดือนเมื่อวานเพิ่งลง vlog week ไป
โอเคก็ไปตามดูได้นะคะ
อยากรู้วิธีการดู vlog week ที่แท้จริงต้องดูยังไง
คือการดูวิถูกต้องมันมีนะคะเพราะหลายคนแบบดูจบแล้วก็มาแบบเมื่อไหร่จะลง ผิดอันนี้คือผิดระบบเลยวิธีดูที่ต้องคือวันหนึ่งเนี่ยไม่เกิน10 นาทีเราแบ่งเลยเรากินข้าว3มื้อมื้อละ 3.5 นาทีดูไปเลยวันหนึ่งอ่ะไม่เกิน10 นาทีพอเราจะอยู่ได้ถึงเดือนหน้าแล้วก็ vlog ใหม่พอดี เพราะว่าบางคนอ่ะดูจบเลย ลงใหม่วันไหนคะ มากดดันให้เราอีกคืออย่าลืมว่ามันคือ vlog week ซึ่งมันถ่าย7 วัน
คุณจะมาเล่น
เราลงทุกวันไม่ได้ซึ่งถ่าย7 วันตัดอีก4 วันอะไรเงี้ยเราก็เก็บไว้ลงเดือนละครั้งเพราะฉะนั้นวิธีที่ต้องคือดูวันละไม่เกิน10 นาทีนะคะ
ดูแล้วก็จดไว้ว่าเราดูถึงตอนไหน
ดูจบเลยเนี่ยก็จะหมดแล้วไม่มีอะไรดู
คนดูท้อเหมือนกันนะตอนนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นไปติดตามกันได้ค่ะน้องๆก็ตั้งใจทำงานเต็มที่จ้าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ จะบอกว่าคุยมานะคะนับถือสาวประเภท 2 มากๆเลยเพราะว่ากว่าเขาจะเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาต้องดูแลตัวเองหนักมากๆแล้วยิ่งถ้าต้องผ่าตัดศัลยกรรมแปลงเพศนะเท่าที่ซานิรู้มาคือไม่ง่ายเลยนะคะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเทคนิคไปตามยุคสมัยด้วยตอนนี้เราอยากรู้ว่าเทรนด์ที่กำลังแบบนิยมในการแบบใช้เทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องไปถามหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะซึ่งวันนี้มีแขกอีกหนึ่งท่านที่เราจะต้องพูดคุยนะคะหมอเอ๋ค่ะจาก APS Clinic นะคะจะบอกว่าหมอเอ๋คือหมอ1ใน4จาก APS Clinic ที่มีความถนัดทั้งเรื่องของศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทางประสบการณ์มากกว่า 10 ปีเลยค่ะหมอเอ๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าเรื่องเลยค่ะเทคนิคที่ซานิพูดเนี่ยพอมันปรับเปลี่ยนมาเยอะมากตอนนี้มีกี่เทคนิคคะ
ปัจจุบันเนี่ยหลักๆก็จะมีประมาณ 4 เทคนิคนะคะเริ่มจากเทคนิคแรกนะคะก็คือเราก็จะเอาหนังไข่เอามาปลูกถ่ายในช่องคลอด
ค่ะ ค่ะ
เทคนิคนี้ก็จะมีข้อดีก็คือไม่ต้องมีความยุ่งยากไม่ต้องเข้าช่องท้องไม่ต้องอะไร ข้อเสียก็คือไม่มีน้ำหล่อลื่นในธรรมชาติ อาจจะต้องนี้เจลเวลาประกอบกิจกรรมนะคะเทคนิคที่
ค่ะ
2 ก็คือการใช้ลำไส้ใหญ่ ข้อเสียคือการผ่าตัดยุ่งยากกว่า ยาวนานกว่า แล้วก็การที่เข้าไปเอาลำไส้มันอาจจะมีภาวะที่อะไรที่แทรกซ้อนเหนือกว่าการผ่าตัดแปลงเพศทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เทคนิคที่3เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคใหม่ละ
ค่ะ
ก็จะเป็นการใช้จากผนังเยื่อบุช่องท้องมาแทน อันนี้ก็จะมีความซับซ้อนยิ่งขึ้น แล้วก็สุดท้ายก็คือ zero depth หรือไม่มีโพรงเลย ก็จะมีกลุ่มคนสาวอีกประเภทหนึ่งที่เขาอยากเป็นผู้หญิงค่ะ แต่เขาไม่ใช้งาน
ความต้องการคนละแบบเลยนะทีนี้
ใช่เพราะสมัยนี้มันหลากหลายมากเลยเนี่ย
คราวนี้ถามเลยเลือกทรงได้ไหม
เอาจริงผู้หญิงเราก็มีหลายทรงนะคุณซานิก็คือผู้หญิงเราก็ไม่ได้เหมือนกัน
คือตอนนี้เห็นไม่กี่ทรงไม่เห็นไม่กี่คน
<laughs> หลากหลาย อาจจะดูแค่ว่าเช่น clitoris ต้องการใหญ่หรือเล็ก มี labia หรือมาปิด clitoris ไหมหรือต้องแหวกแล้วเห็นหรือมองแล้วเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เลือกได้ บางคนเขาอยากได้แบบเด็กๆเขาไม่ชอบให้ labia มันยาวหมอก็โอเคทำสั้นหน่อยให้ดูเด็กให้ดูอูมหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมันมีความน่ารักอยู่นะคะ
เนี่ยโอเค
คราวนี้หมอเอ๋คำถามนี้เลยหลายๆคนถามทำเสร็จจะจับได้ไหมอะ
เอาจริงๆอ่ะคือถ้าเทคนิคปัจจุบันเนี่ยยอมรับว่าค่อนข้างเหมือนมากๆถ้าเทียบกับเทคนิคสมัยก่อนเราพัฒนานะคะ
ไม่อยากให้เขาจับได้อะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าถามว่าทำกิจกรรมในมืดๆสลัวหมอว่าไม่โปะ ยกเว้นว่าแบบเปิดไฟแบบฉางแบบเห็นจ้องอย่างเงี้ยโอเคมันก็แบบ
เหมือนทำตัว เป็นคุณหมออย่างเงี้ย
มันก็แบบนิดนึง
มันก็อาจจะรู้สึกนิดนึงคราวนี้ต้องถามว่าหลายๆคนที่เขาอยากจะมาปรึกษาในการผ่าตัดเขาจะกลัวว่าเฮ้ยหลังการผ่าตัดเขาต้องดูแลตัวเองยังไงมีอะไรบ้างที่เขาต้องดูแลเป็นพิเศษ
ค่ะ หลังจากผ่าตัดนอนโรงพยาบาลในประมาณ 4-5 คืนนะคะ
ค่ะ
ช่วงนอนโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องนอนอย่างเดียวเลยไม่ให้ขยับแล้วก็กินอาหารเนี่ยจะเป็นงดอาหารที่มีกากพวกผักผลไม้เพราะว่าเราไม่อยากให้ถ่าย
ค่ะ อ๋อ
<laughs> ไม่อยากให้ถ่ายออกมาก่อนช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
เพราะมันเป็นมีแผลอยู่ถูกไหมคะ
อันมีแผลค่ะแล้วเราก็จะคาสายสวนท่อปัสสาวะเอาไว้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะให้อยู่โรงพยาบาลประมาณ 4 คืนค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะให้มาพักรักษาตัวบริเวณโรงแรมที่ใกล้คลินิกเพื่อให้ทีมเราไปดูได้
ค่ะ อืม
แล้วก็ถามว่าจะให้กลับบ้านเมื่อไหร่ก็คือเขาพร้อมทั้งกายและใจแยงโมเป็นทำทุกอย่างเป็นไม่เจ็บช่วยเหลือตัวเองได้เดินได้แล้วที่สำคัญก็คือการผ่าตัดแปลงเพศเนี่ยต้องมีวินัยในการแยงโม
ใครหลายๆคนที่อยากจะทำ มาปรึกษาได้นะคะ คุณหมออยู่ที่
ใช่ค่ะ APS Clinic นะคะตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์นะคะซอย
ค่ะ
48 นะคะหรือว่าช่องทางการติดต่อก็ add ไปที่ Line แอดนะคะ APS Clinic นะคะมีแอดนำหน้าด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ
Facebook IG TikTok ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย
ก็คือ4เทคนิคที่มีอยู่แล้วแต่ว่าจะเลือกอะไร
ใช่ใช่ใช่
หมอไม่มีบังคับว่าจะต้องทำอะไรอยู่แล้วมีแค่คำแนะนำเท่านั้น
ใช่คำแนะนำว่าจะเลือกอะไร
เพราะฉะนั้นมากันได้นะคะที่ APS Clinic ค่ะดูแลดีด้วยเพราะว่ามีการดูแลหลังการผ่าตัดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณหมอเอด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณร้านน่ารักน่ารักนะคะขนมอร่อยอร่อยน้ำดื่มอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะจากร้านเรียวกุซอยสุขุมวิท35ค่ะเปิด 8 โมงถึง 2 ทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะแล้วการแต่งร้านนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะเบื่อเพราะว่าเขาแต่งร้านไปตามฤดูกาลจ้า อาทิตย์หน้านี่นะแขกนะตามที่ฉันคิดแล้วเนี่ย พิมพ์มาดีกว่าพิมพ์มาว่าอยากดูใครนะคะแล้วก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง MY CHANNEL นะคะฝากติดตามรายการซานินะคะปากต่อปากนะคะฝากดูรายการของเราด้วยกดไลค์กันเยอะๆนะคะยอดวิวพุ่งกระฉูดกระจายนะคะแล้วอยากให้ใครมาทัก เม้นแค่นั้นง่ายไปเลยสวัสดีค่ะ ถ้าเกิดว่าสลับร่างกันได้1วัน
อุ๊ย
จะทำอะไร
ไม่อาจจะแบบว่า
ยากเลยนักบอลนักอะไรอ่ะพูดไป่
ไม ก็อยากจะเอาหุ่นเขาอะไป
อืม
cast เดินแบบตามรันเวย์แบบตัวแม
เอ้อจริงๆเหมาะ
ถ้าหนูเป็นโยชิใช่ไหมคะหนูจะใส่แต่งตัวโป๊ะๆแล้วเดินแบบตลอดเวลาไม่ใส่เสื้อผ้าแบบใส่ไป ปับปับปับแล้วเดินเลยเดินเลย
ไป สถานที่ที่ไหน
ถนนก็เลยถนน ตามตอกตามซอยตลาดอะไรอย่างงี้ที่แบบคนว้าวๆให้แตกๆไปเลยอะ